ในเช้าวันอาทิตย์อันสดใส ขณะที่ผมทำงานอยู่ ก็มีเสียงโทรศัพท์เข้ามา
ลุงเปรี้ยว งานแต่งหลานวันนี้ทุกคนมารอกันหมดแล้ว มาเร็วๆ
ตายแล้วว่ะลืมไปได้ยังไงเนี่ย
I might fall from
ใช่แล้วครับ เนี่ยผมเองลุงเปรี้ยว
a new car, 'cause I'm the unknown stuntman that made Redford such a star.
ก็แล่นครับ
Spent much time in school, but I told
ในวิดีโอเนี่ยก็จะแบ่งเป็นสามตอน Three Act Narrative
And every good story follows this rule. That is the rule of a three-act narrative.
ผมไม่เคยตามหาความโดดเดี่ยว แต่ความโดดเดี่ยว มักตามมาเจอผมเองตลอด บางทีผมก็สงสัยว่า มันมี จี พี เอส ติดตัวผมหรือเปล่า ไม่ว่าจะเดินทางไปไกลแค่ไหน ไม่ว่าจะมีผู้คนรายล้อมมากเท่าไหร่ ความโดดเดี่ยวมันยังลามมาหาผม หรือในหมู่บ้านเล็กๆ ที่เสียงแมลง ดังกว่าเสียงข่าวจากหน้าจอมือถือ หรือแม้แต่ในรถไฟ ที่มีคนเต็มตู้ แต่ไม่มีใครพูดคุยกับใครเลย ความโดดเดี่ยวยังมาหาผมเสมอ นั่งอยู่ตรงข้าม หายใจเบาๆ ไม่รบกวน แต่พอผมหันไปมอง มันก็ยิ้มให้ แล้วไม่พูดอะไร ผมไม่เคยเชื้อเชิญมัน แต่ทุกครั้งที่ความวุ่นวายเงียบลง เสียงของมันจะขัดขึ้นมาอีกหน่อย เหมือนเสียงรองเท้าแตะ บนพื้นซีเมนต์ที่เปียกฝน เสียงเบาๆ แต่ก็พอให้รู้ว่า มีใครกำลังเดินอยู่ใกล้ๆ สิ่งที่เกิดขึ้นกับผมเนี่ยใน The Good Story เนี่ยต้องมีสติ แล้วมองรอบๆข้างว่า ตอนเนี้ย เราอยู่ในดงของป่าช้า รายล้อมด้วยอาถรรพ์ต่างๆ เส้นทางเดินทางผมยังคงเดินทางต่อไป แต่ไม่ใช่เพื่อท่องเที่ยว แต่เป็นการค้นพบตัวเอง ค้นหาตัวเอง ผมยังคงเดินทาง เพื่อหวังว่า จะพบตัวตนของผม
What do you think you'll do then?
สิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นจากการเดินทางของผม ผมได้ค้นพบอย่างหนึ่งว่า ระหว่างเส้นทางที่ไป มันจะมีอาหาร ซึ่งมีความแตกต่างไปจากแต่ละที่ที่ไป การบำบัดจิต และความรัก
เจ้าได้กำลังมาพอดี
ศาสนาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ ที่เราเห็น ไม่ว่าจะเป็นตามวัดและที่ต่างๆ
ผิดที่ฉันไปหลงรักเธอ ผิดที่เธอมีใจให้ฉัน ผิดที่เราสองคนรักกัน แต่เธอนั้นยังมีเจ้าของ เธอคือรักที่ลมพัดมา ช่วงเวลาแค่เพียง
อะไรหลาย ๆ อย่างใช่ครับ
สั้นๆ อีกไม่นานก็ต้อง
ที่ทำให้แบบว่า
เลิกกัน กับความรักที่ไม่มี
มาที่เนี่ยมัน มีเหตุและผล
วันจะได้ครอบครอง ปล่อยให้ลอยละลอย ปล่อยให้ลอยลอยละลอย ให้ความรักพัดพาฉันไป ตัวฉัน
จะมีใครเอาไปเลี้ยงดู หน้าแมวก็ดูโมทูแต่ดูยังไงก็ไม่เบื่อ แค่อยาก
และที่ผมค้นพบคือ
ข้างกายไม่มีวัน
ความรักที่ผมมีต่อเจ้าเหมียว
ให้ใคร ต้องเสียใจ ก็แค่เด็ก
แมวจรทั้งหลาย
สักแป๊บ
ควรจะมีคนดูแล
ชอบให้คนเด็กมาหา
สัตว์สี่ขาตัวเล็กๆ
ใจ
อยู่โดยลำพังไม่ได้
เมียวที่ชอบ
ต้องการคนพึ่งพา
ใครลูกใต้คอก็เพลิน
จะปล่อยตามธรรมดามันยังเอาชีวิตรอดยากเลย
จะมีใครเอาไปเลี้ยงดูหน้าแมวก็
หนึ่งวันพันเรื่อง นี่คือแมว
ยังไงก็ไม่เบื่อแค่อยากมีคนที่ข้างกายไม่มีวันจะทำร้ายให้ใคร ต้องเสียใจ ก็แค่เด็กเมียวเมียวสักแป๊บเดียวก็เดินมาชอบให้คนเด็กมาหาเป็นพวกแมวเหงาใจ อยากเป็นเจ้าเมียวเมียวที่ชอบขอเคียใครใครลูกใต้คอก็ เพลินใจเป็นแค่นี้พอ
ว่าแล้วเชียว ผมเจอกับสิ่งมีชีวิตชนิดหนึ่ง โอ้พระเจ้า โอ้พระเจ้า พระเจ้า แม่สาวน้อย พระเจ้า ผมเจอในระยะใกล้มากเลย โอ้พระเจ้า พระเจ้าช่วย ผมจะพยายามเข้าไปใกล้ดู แต่ว่าแม่สาวน้อยใจเย็นๆ
Someday you're gonna make movie for Netflix.
ระวังสิ้นสุดทางเลื่อน
เอาจริงมันก็เกินหกนาทีไปแล้วนะ ก็บอกว่าทำ YouTube เนี่ย เกินหกนาทีก็ไม่มีใครดูแล้ว ดังนั้นก็ลากันตรงนี้แหละ สวัสดีครับ
เว้ากับน้องได้บ่ว่ามันคือความจริงหรือว่าน้องคิดหลาย ใจน้องเริ่มสิหวั่นไหวกับคำถามที่อ้ายนั้นยังบ่ตอบ
Pagsubok ba ito? Sana ay sabihin sa akin. Isip mo at damdamin na puso ay huwag paluluhain. Con tim tôi chợt quặn đau, người nào hay cô đơn bao đêm tôi khóc than. Chờ đánh thức vết thương lòng đang ngủ quên bằng những lời trên đầu môi làm cho con tim tôi nát tan. 爱情能不能继续伟大？美梦能不能不要停下？我还是你心里的童话，爱情还炙热的不像话。Beritahu yang ku mau dengar.